อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ ลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยเนื่องจากบริเวณอ่าวเบงกอลมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวทำให้ลมฝ่ายตะวันออกทั้งลมระดับบนและลมระดับฐานเมฆพัดไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลทำให้เกิดฝนตกหนักในวันนี้วันแรกแนวโน้มบริเวณใดบ้างที่จะมีฝนเกิดขึ้นติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ ติดตามอัปเดตโมเดลของ GFS ล่วงหน้า 15 วัน ในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลาง เนื่องจากบริเวณดังกล่าวยังมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ มีฝนกันได้เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ในวันที่ 12 ช่วงเย็นจนถึงค่ำเกิดฝนกระจายตัวไปจนถึงด้านหน้าเทือกเขาของภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง และฝั่งตะวันออกของภาคเหนือได้แก่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้แก่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมาจะมีฝนเล็กน้อย ส่วนภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งรวมทั้งภาคตะวันออกยังมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนภาคใต้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เนื่องจากบริเวณภาคใต้ตอนล่างมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุม ส่วนภาคใต้ตอนบนนั้นลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนผ่านปลายแหลมยวน จึงทำให้ปริมาณฝนอาจน้อยกว่าภาคใต้ตอนล่างค่ะ วันที่ 13 ตุลาคม แนวโน้มความชื้นยังเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยจากลมฝ่ายตะวันออกและมวลอากาศเย็นยังอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ความชื้นสะสมอยู่ในประเทศไทยจึงมีโอกาสเกิดฝนตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 17 ตุลาคม การก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางเริ่มทำให้ความชื้นพัดไปเลี้ยงพายุและลมฝ่ายตะวันออกยังมีเส้นทางมาด้านทิศตะวันตก ปรากฏการณ์ลานีญาจะทำให้มีการก่อตัวของพายุและเคลื่อนมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แต่เมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นพายุจะเปลี่ยนเส้นทาง ช่วงที่พายุเคลื่อนขึ้นไปตอนบนของมหาสมุทรแปซิฟิกจะเหนี่ยวนำเอาลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยในช่วงประมาณวันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 23 ตุลาคม โอกาสเกิดฝนจึงมีได้เพียงบางพื้นที่โดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา ได้แก่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องจากลมฝ่ายตะวันออกที่พัดเข้าปกคลุม การก่อตัวของพายุในวันที่ 24 ตุลาคมนั้นจะก่อตัวด้านทิศใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ หากพายุก่อตัวเคลื่อนต่ำลง จะทำให้ความชื้นพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยมีโอกาสเกิดฝนไปจนถึงช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนใหญ่จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจึงมีฝนน้อยลง ในช่วงที่ 15 จนถึง 27 ตุลาคมนั้น พายุจะทวีกำลังแรงจากตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนขึ้นสู่ตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก ถูกมวลอากาศเย็นผลักดันให้เส้นทางของพายุเปลี่ยนไป แต่จะทำให้ร่องมรสุมนั้นเคลื่อนตัวต่ำลงพาดผ่านอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนค่ะโอกาสเกิดฝนในช่วงปลายเดือนตุลาคมยังมีความเป็นไปได้ค่ะช่วงบ่ายวันนี้ 12 ตุลาคม 2567 เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ เพราะลมฝ่ายตะวันออกพัดแรงเพิ่มขึ้น เนื่องจากในบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวทำให้มีลมพัดทวนเข็มนาฬิกาอยู่บริเวณดังกล่าวจึงเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากฝั่งตะวันออกไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะบริเวณภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนที่พระนครศรีอยุธยาสระบุรีในช่วงประมาณ 13 นาฬิกา จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วภาคตะวันออก 13 นาฬิกาเช่นกันจะมีฝนตก ส่วนบริเวณใกล้กับแนวชายฝั่งของภาคตะวันออกตั้งแต่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน 13 นาฬิกาภาคใต้มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมทำให้เกิดแนวปะทะอากาศฝนตกหนักลมกระโชกแรงเกิดขึ้นที่อำเภอปรานบุรี กุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหัวหิน ส่วนเพชรบุรีมีฝนเล็กน้อยด้านฝั่งตะวันตก พื้นที่สีแดงเกิดขึ้นอีกพื้นที่หนึ่งก็คืออำเภอบางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก ท่าแซะ ชุมพร ระนอง สวีหลังสวน พะโต๊ะ ละอุ่น กะเปอ ฝนตกหนัก และที่ตะกัวป่า คุระบุรี พังงา พนม มีฝนตกหนักด้วยเช่นกันในเวลา 13 นาฬิกาเวลาเดียวกัน สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชมีฝนตกมีลมพัดแรง จังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส มีฝนตกหนักบางแห่ง ทิศทางของลมวันนี้ค่อนข้างแปรปรวน มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้บริเวณประเทศไทยด้วย เพราะลมตะวันออกจะพัดไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ เวลา 13 นาฬิกาเวลาเดียวกัน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาจมีฝนตกหนักที่ภูสิงห์ ขุนหาญ ขุขันธ์ และที่น้ำยืน นาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี และศรีสะเกษ วันนี้จะมีฝนตั้งแต่ช่วง 13 นาฬิกาค่ะ 13 นาฬิกาในเวลาเดียวกันของวันที่ 12 ตุลาคม อำเภอแม่สอด พบพระ จังหวัดตาก มีฝนได้เล็กน้อยค่ะช่วง 14 นาฬิกาฝนยังคงตกหนักที่บริเวณภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงนราธิวาส ครอบคลุมกันทุกจังหวัด ส่วนภาคตะวันออกก็เช่นกันมีพื้นที่สีแดงฝนตกหนักในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด รวมทั้งฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และนครนายกค่ะ พื้นที่สีแดงจะอยู่ที่มาบแสนสุข ปลวกแดง หนองใหญ่ คลองพู บ้านบึง บ่อทอง เกาะจันทร์ พนัสนิคม ฝนตกหนักถึงหนักมาก พัทยา บางเสร่ สัตหีบ ชลบุรี บ้านฉาง ระยอง บ้านค่าย บ้านเพ ฝนตกหนัก ส่วนจันทบุรี แหลมสิงห์ ท่าใหม่ อำเภอเมือง อำเภอขลุง เขาสมิง อำเภอเมืองตราด ด่านชุมพล มีฝนตกหนักด้วยเช่นกัน ช่วง 14 นาฬิกา บริเวณภาคใต้พื้นที่สีแดงจะอยู่ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร วันนี้ฝนจะตกหนักภาคใต้ตอนล่างด้วย ในสงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ช่วงวันนี้ถือว่ามีฝนตกมากที่สุดที่ภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ช่วง 16 นาฬิกาบริเวณภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนเกิดขึ้น อมก๋อยเชียงใหม่ ท่าสองยาง แม่สอด พบพระ ตาก อุ้มผาง กำแพงเพชร คลองขลุง โค้งวิไล ขานุวรลักษบุรี ปางศิลาทอง คลองลาน บึงนาราง พิจิตร มีฝนได้ ส่วนเพชรบูรณ์มีฝนเล็กน้อย ภาคกลางฝนตกหนักตั้งแต่อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ช่วงประมาณ 19 นาฬิกา ฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมอยู่ที่เพชรบูรณ์ ตั้งแต่หนองไผ่ชนแดน บึงสามพัน วิเชียรบุรี ศรีเทพ ภาคกลาง ไผ่สาลี ตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ โคกสำโรง ลำนาราย บ้านหมี่ ท่าวุ้ง ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สรรคบุรี ชัยนาท หันคา สุพรรณบุรี ด่านช้าง อุทัยธานี หนองช้าง อำเภอเมือง และกาญจนบุรี วันนี้ภาคเหนือ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์มีโอกาสเกิดฝนในช่วงค่ำค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ส่วนขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เข้าสู่เวลาประมาณ 20 นาฬิกา ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มีฝนตกด้วยในวันนี้ค่ะ ฝนจะตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงช่วงประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่ 13 ตุลาคมค่ะ วันนี้ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนจะตกหนักบางแห่ง โดยฝนจะตกในวันนี้เป็นวันแรกถือว่าตกหนักมากจากลมฝ่ายตะวันออก และหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมที่อ่าวเบงกอลจะเริ่มทวีกำลังแรง เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใกล้กับหมู่เกาะนิโคบาร์ ประเทศไทยในวันที่ 12-13 จะมีฝนกระจายตัวไปจนถึงภาคเหนือตอนบนค่ะ พี่น้องภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีฝนตั้งแต่วันที่ 12-13 ตุลาคมมากที่สุด กระจายพื้นที่มากที่สุด ส่วนวันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 14 ช่วงเย็นจนถึงค่ำยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่อง วันที่ 15 ตุลาคม พายุเริ่มเคลื่อนห่างออกจากหมู่เกาะนิโคบาร์ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศอินเดีย ลมตะวันออกเริ่มอ่อนกำลังลง ปริมาณฝนจะเหลือได้เพียงเล็กน้อย บริเวณตอนบนของประเทศไทย มวลอากาศเย็นยังอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้จึงมีความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทย จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมค่ะ